อันนี้ไปอันนี้ไป
มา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 
โอเค
พี่อาบอกอะไรของพวกแก
ไม่รู้สึกดีขึ้น ตรงที่ว่าเหมือนเราก็แบบคุ้นเคยแตะเนื้อต้องตัว ถึงแม้ว่าอาจจะไปด้วยกันไม่รอดบ้างก็ยังแบบ นั่นโอเค ไงต่อดีอะ ใส่ไปเลยแล้วกัน
เย้
มันต้องอย่างนี้สิ
เพราะว่า ไม่งั้นมันก็แบบว่า
หน้าไม่ได้อย่างนี้
อ่ะน้องตีความมาเองพี่ใช้คำพูดอย่างเดียวแล้วน้องจินตนาการต่อ เอมยืน หันหน้าหากระจก ภูมิไป <laughs> มันก็จะมานั่งดูทำไมล่ะภูมิอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องไกลมากท่อนมันสั้น <laughs> เอม ขาชิดสิ <laughs> อารมณ์เหมือนแบบ
เอา
พี่อะขากลาง
ไหว
อารมณ์เหมือนยังไม่รู้ว่าเขามานะอารมณ์เหมือนเขายังไม่อยู่มันอยู่คนเดียวบนเวที
เดี๋ยวอยู่คนเดียว
เสร็จแล้ว ตีเหตุการณ์ไหนดีอะ
กินไอติมอยู่ จะบ้า
ห้องนอนแหละห้องนอนที่คุ้นเคยปกติหนูกำลังอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้งกำลังนั่งแบบว่าเช็คแหวนเพชรอยู่
เช็คมัน
แล้ว ซีนนี้ก็เกิดขึ้น
อ่ะ
ภูมิก็เดินแบบอยู่ๆก็รักแฟนมาก เดินเข้ามาใกล้ๆหูเขา เดินมาจากด้านหลังตรงๆเลย
ใกล้ๆอะไรนะ
หู แล้วลองเขา my love ใส่หูเขาเอาใหม่เอา
พี่ภูมิ
พี่ภูมิเอามือซ้ายถือไม้ครับ
พี่ภูมิอย่าเล่น
มือซ้ายถือไมค์
เดินมาดนตรี เดินเข้ามา
ตึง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 
เผื่อช่องเผื่อที่ให้คนดูเห็นด้วยนะ
นี่
ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
อ่ะใกล้เก็บซ้อนครึ่งตัวไปได้เลย หนูก็อยู่ของหนูไปปกติเอม แล้วพอเขาพูดว่าคำแรก
My love
ให้เขารู้สึกเหมือนจะบอกว่าที่รัก
My love
ใกล้กว่านี้ได้ป่ะไม่จะโดนป่ะ
ที่รักเสียงหาย
ไม่งั้นต้องถือมือขวาครับถึงจะใกล้ได้
ดิไม่ได้แบบ ลองมือขวาแต่หน้าเราจะเฉียงออกไง ถูกป่ะ เอออันนี้บังหน้าแต่มือซ้ายถ้ามือซ้ายแล้วเฉียงตัวเข้าหาเขา
อย่างนี้ครับ
เหยียบตัวออกมานิดนึงอ่ะลองพูดดิ5 6 7 8
My love
โอเคสมมติอย่างนี้ไปก่อนนะ
จริงๆมันสูงกว่านี้นะ ลองหูแตก
เอมจากที่ก้มหน้าหรืออะไรก็ตามอาจจะมองมุมอื่น
อะไรของมัน ไปนอนแบบไปนอน
แล้วเอมก็แบบ หัวใจฟูขึ้นมาทันที ไม่ต้องแบบ Amazing
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
Wonder World ขนาดนั้นเดี๋ยวแค่แบบ ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ในห้องแหละแต่แค่แบบเขาแค่แบบว่า
อ๋อกรอกตากรอกตา
ไม่ต้องอย่าสิ
ก็หรือแค่แบบ แต่ไม่ต้องมองเขานะเล่นแต่หน้าอย่างเดียวตาเป็นประกายขึ้นมา
ให้กูอ่านมาลองเถอะ
ชื่นใจจังที่ได้ยินอ่ะ There's only you in my life เดินขวาออกไป
There's only you in my life.
ออกไปอีก เอมไม่มองตลอด
Feel
ภูมิมองเอมตรง my love คือ in love อะ
ครับ My love
แล้วเบี่ยงตัวออก มองคนดู
There's only เอาเบรกมองคนดู
หมายถึงว่ามองอย่างนี้ my love ปลาย love อะ my love เอมทำหน้าสว่างขึ้นมาแล้วเดิน
There's
There's only you
There's only you in my life.
มองไปที่เอม
The only thing that's bright.
The only thing that's right that's right ค่อยค่อยค่อยเบี่ยงหน้ากลับ เราใหม่ทำแค่นี้ก่อน5 6 7 ไป
My love, there's only you in my life.
หน้าไม่ รู้สึก in love เลยอะ หน้ามันไม่ปริ่มอะกลับไปใหม่หน้ามันนิ่งร้องเพลงปกติ
ปริ่มเลย
หน้ามันต้องแบบ
ไม่ปริ่ม
รู้สึกภูมิใจที่มีแฟนคนนี้อยู่ข้างตัวตลอดเวลาเอาใหม่
ขอดูกัน My love
ไกลไป
ไม่มันจะ
ทำไมมันอยู่หลัง
ผมว่าไม่มันจะยาวกว่านี้ครับ ไม่จริง
แล้วเอามามือขวาเพื่อความชัวร์ อารมณ์เหมือนแบบเหมือนให้คิดว่าอารมณ์เหมือนแบบแฟนที่แบบเอาคางมา ตรงเนี้ย แล้วแบบ มางอผู้หญิงข้างหน้าไป เอามือลองเอามือซ้ายโอบเอวฝั่งนี้สิ มองไม่เห็นโอบไหล่ก็ได้ แล้วยื่นหน้าเข้ามา My love
My love.
ตอนแรกนั้นเอมต้องรู้ตรงนี้ก่อน ตอนที่เขาแตะต้องตั้งแต่ก่อนที่จะร้อง My love แล้วเอมต้องอย่างนี้ก่อน แล้วพอพูดแล้วเอมก็
My love, there's only you in my life. The only thing that's bright.
แล้วเอมค่อย My first love
My first love,
มองไม่ต้องเดินหาเขา หนูร้องสวยๆแล้วมองหาเขา
my first love, your every breath that I take,
มองที่ภูมิไว้ เราค่อยลองของคนดู
your every step I make.
โอเค ลอง my first love กันถึงคำว่า take ลองส่งกลับหาเขาที่เขาบอกรักมาบอกฉันว่าพูดต่อไป you every step I make ลองมาหาคนดู
Your every step I make,
ไม่ต้องเปิดมือดีกว่าเพราะไม่ใช่เรื่องของคนดู
your every step I make.
ร้องสูงไหม
And
And I โอเค อันนี้ให้ร้อง
ไม่ได้ร้องสูงมันจะกลับมาต่ำแล้วไม่ได้งง
อ๋อ
อันนี้ ให้ร้องเป็นจินตนาการเหมือนแบบ เป่าประกาศเหมือนเล่นละครวันเดอร์แลนด์เล็กๆหาคนดูหาไม่มีโฟกัสไม่ต้องชัดเจนนะครับ อินกับตัวเองอะแล้วหนูเดินเข้ามาให้แถวเท่ากันไปแล้วออก
พี่ภูมิร้องไงแอนได้
and I
And I want to share
ไม่ต้องมองเขา
all my love
ค่อยมอง with you โอเค
with you.
and I ตั้งแต่ and I คือ and I want to share all my love with you มาแบบ
อืม
พอดีจะเอ๋ไม่ได้คิดกันมาก่อนว่าจะหันมามองแต่ดันมองจังหวะเดียวกันนะเอาใหม่ and I ใหม่
ตายละ ยากละ
And I want to share all my love with you.
เอาคำว่า you เลยดีกว่า
With you.
With you หันคำว่า you
หันเร็วอ่ะ อันนี้ควรจะเล่นใหญ่ and I ให้มันเพราะร่างกายมันเหมือนขึ้นเสียงอ่ะ อย่าแขนเหี่ยวถ้าแขนมันจะขึ้นก็ให้ขึ้นยกจะไหล่ยกหรือยืดตัวก็ให้ตาม and I ใหม่ไป
And I want to share all my love with you. No one else will do.
โอเคโนกลับหาคนดู with you
No one else.
แล้วหันมาให้มันความรู้สึกเหมือนแบบว่า สบตาโดยไม่ตั้งใจปุ๊บแล้วก็แบบ เหมือนแอบตกเหมือนคนเราคนพูดพร้อมกันแล้วมันแบบเอ้ย ให้มันความรู้สึกอย่างนั้นนะ with you แอบแบบแอบขำเรายิ้มไม่ได้เพราะเราร้องเพลงอยู่อะแล้วก็ ภูมิหันมาลองหาคนดูใหม่ No one else
No one else will do.
will do แล้วหัน กลับ
And your eyes,
อันเนี้ยค่อยๆมองตากันจริงๆไป
and your eyes,
Your eyes,
ยาวเลยไป
your eyes, they tell me how much you care.
ไหนไหนเอ็มลองไม่บิดตัวหาเขาดิ and your eyes ไป
หันแค่หน้าใช่ไหม
and your eyes,
Your eyes, your eyes, they tell me how much you care.
อันนี้คือบิดใช่ป่ะลองดูเข้ามาเลย
Oh. <laughs>
ลองแบบอย่างเงี้ยลองอย่างเงี้ย
and your eyes,
มันจะดูเป็นผู้หญิงขึ้นมานิดนึง พอบิดอย่างนี้มันเท่าเทียมกันมากเลยดูเท่าเทียม
โอเค
อย่าทอตัว
and your eyes,
ยกไปด้วย
They tell me
สายตามากๆ
you care.
สายตาทั้งหมดเลย บิวขึ้นไปเรื่อยๆ
yes, you will
Always be my endless love.
ท่อนนี้คือท่อนสายตาสื่อแล้วบิวให้ได้ทุกประโยค เพื่อจะได้เข้าถึงคำว่า
Two hearts
my endless love
เอา my endless love
เอาใหม่แต่แรก
ยากเลยคราวเนี้ย
มันต้องคำที่จะเหมือนพยายามที่แบบจะบอกรักแข่งกันนะฉันรักเธอมากกว่าฉันรักเธอมากกว่าฉันรักเธอมากกว่า my endless love ทำไม
ไม่เคยเลย
แหม่แหม่